คุณผู้ชมครับ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกลุ่มผู้เสียหายจากจังหวัดปัตตานี นราธิวาส และจังหวัดสงขลาจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับบริษัท Rus Hajj and Travel หลังจากเกิดเหตุกรณีหลอกลวงผู้แสวงบุญอุมเราะห์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาณท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ท่านพันตำรวจโทวินิตอินสุวรรณรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองปัตตานี และพันตำรวจโทศักดิ์อนันต์คำใสรองผู้กำกับการตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาหาดใหญ่นะครับ และพันตำรวจโทณัฐวัฒน์คงสงสารวัตรการท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมรับเรื่องราวร้องทุกข์และสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ทราบว่ากลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดได้ซื้อแพ็กเกจเดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกับบริษัทดังกล่าว โดยมีการชำระเงินค่าทัวร์รายละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เก็บเงินเป็นเวลานานเพื่อที่จะเดินทางไปประกอบศาสนกิจสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามในวันเดินทางเนี่ยก็คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ผู้เสียหายพร้อมญาติได้เดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ เพื่อเตรียมตัวโดยสารเครื่องบินไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อนที่จะเดินทางไปยังประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่เมื่อถึงเวลาเดินทางกลับไม่พบเจ้าหน้าที่ของบริษัทดังกล่าวนะครับอีกทั้งไม่สามารถติดต่อผู้จัดการบริษัทได้จนกระทั่งมีข้อความในกลุ่มไลน์แจ้งว่าไม่สามารถเดินทางได้ก็ทำให้ทุกคนทราบว่าถูกหลอกนะครับ ผู้เสียหายหลายรายได้ให้ข้อมูลตรงกันนะครับว่าก่อนเดินทางหนึ่งวัน บริษัทได้แจ้งให้ผู้ร่วมเดินทางโอนเงินเพิ่มคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ้างว่าแพ็กเกจเดินทางไม่เพียงพอ และหากชำระเพิ่มเนี่ยจะสามารถเดินทางได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้พี่น้องมุสลิมนะครับด้วยความตั้งใจและก็ศรัทธาในการที่จะเดินทางไปแสวงบุญ ผู้เสียหายจึงยอมโอนเงินเพิ่มแต่สุดท้ายกลับถูกปิดช่องทางการติดต่อสื่อสารทั้งหมด โดยไม่มีผู้ใดจากบริษัทติดต่อกลับมาอีกนะครับ ผู้เสียหายท่านหนึ่งนะครับ นางโรดิยะอาแวได้เปิดเผยว่าทุกคนตั้งใจที่จะเดินทางไปแสวงบุญเป็นอย่างมาก แต่กลับถูกหลอกให้รอเกอร์นะครับ บางคนเดินทางมาไกลตั้งแต่เช้ามืดนะครับ เพื่อขึ้นเครื่อง สุดท้ายกลับต้องร้องไห้ครับ ด้วยความเสียใจมาก เงินที่หามาทั้งชีวิตเนี่ยต้องสูญไปโดยไม่ได้ทำอุมเราะห์ตามที่ตั้งใจ เช่นเดียวกับนางกุลิยาเจล้อนะครับ ผู้เสียหายอีกรายกล่าวว่าตนและเพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยรอที่สนามบินอยู่นาน แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทมาแจ้งความคืบหน้า เมื่อตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารก็ไม่พบชื่อของตนเอง ทำให้มั่นใจว่าไม่มีการจองตั๋วใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมเผยว่าเงินหาใหม่ได้ แต่ความรู้สึกที่เสียหายไปนั้นยากจะกลับคืน ด้านพันตำรวจโทวินิตอินสุวรรณรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองปัตตานีก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นมีผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความแล้ว สี่สิบเอ็ด ราย และคาดว่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกหลายรายในพื้นที่ต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ทุกคนได้รวบรวมหลักฐานเช่นสลิปการโอนเงินข้อความแชทและเอกสารยืนยันการจองและกำหนดการเดินทางเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนและรวบรวมหลักฐานส่งดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามกฎหมายทั้งนี้หลังเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยมีรายงานว่าบริษัท Rus Hajj and Travel เนี่ยได้โพสต์ข้อความขอโทษผ่านโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์ม โดยอ้างว่าจะหาทางคืนเงินให้กับผู้เสียหายภายใน ห้า เดือน แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อหรือชี้แจงใดๆอีก ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้บริหารบริษัทมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ